เดี๋ยวจะไปช่วยเพื่อนบ้านเก็บลูกคากิฮิโรจิงฮัลโหล
はい。
เคียวสตอดี้
え
เคียวสตอดี้
今一人。
そうか。
結構何入れるね。
お手伝いするわ。うん。เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนแป๊บเพราะมันอยู่หน้าบ้านปีนี้เองเนี่ยบ้านปี แล้วนี่สวน <laughs> ใกล้กันนิดเดียว แล้วโอ้ยเหลืองเต็มต้นแล้วค่ะเนี่ย มันเหลืองแล้วเหลืองแล้วเยอะแยะแล้ว เหลืองแล้วเหลืองแล้ว เนี่ย อุ้ย うわー、いっぱい落ちるわ、落ちるのまた取り上げるわ。もったいない。落ちるね。
うん。
あの、取り持っていく。ひろ、あの、ゆきちんはどこ行った？全然見えへんけど。ゆきちゃん、ゆきちん。
はい。
おー、ゆきちん。あれ？どこ行った？よし。
はそーっと入れやなあか
そーっと入れる。
ん。うん。かわいく、もうポンって入れたらあかん。
あ、そうか。
これはガスかけるからね。
うん。
そこから。
こ、これキスみたい、あ、ダメかな。
向こうで点火してくれる。
これいいか、いける？
向こうで寄ってくれる。
あ、そうか。
うん。でね、こんなんしてね、こう、こう向き。
あ、上向き？
上向き、こうやって。
あ、そうか。
で、
これはเวลาวางต้องเอานี่วางข้างล่าง
ここね、ここ、ここ、
ここ切って。
低く、低く、これ反対、ハサミ反対、こう。
これ切って。これ上向き。
うん、うん。
あ、そうか。
もうそ、その下は下でいい、も
いいの？
う。うん、
ダメだよ。
うん。いい
ちゃん、ちゃんとやらない。
いいっていいって。取ってあげる。
これでいいかな、色。
うん、いい。
ต้องตัดแบบนี้ ต้องตัดแบบนี้นะคะตัดหัวมันสั้นๆเลยนะคะ เราวางลงจะนี่ เบาๆยาซาชิกุ ยาซาชิกุ ดูนี่ ลูกมันเบลอบลาเลย ต้นตำๆค่ะเนี่ย สุกแล้ว โอ้ยยุงครบ โอ้มาดูลุงนี่ใหญ่มาก ดูลุงนี่ค่ะ ดูลุงนี่ดูลุงนี่ โอ้ยโอ้ยค่ะค่ะค่ะ ลุงนี่ค่ะใหญ่ ลุงนี่ก็ใหญ่ค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกเบลอบลาเลย มาดูนี่ค่ะ เยอะแยะเลย ช่วงนี้เป็นกำลังเก็บกันเนาะค่ะเนี่ย ลูกนี่โอ้โหเบลอเลยเนี่ย โอ้ยดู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 กิ่งตำๆนี่กัน ดูกิ่งตำๆนี่ค่ะ นี่ต้องนั่งทายนะเนี่ย <laughs> ตำหาก เนี่ย ตำมากเลย นะตำมากเลย ดูตรงนี้ โอ้ยどこ行ったかここか。ผลไปแล้ว ใจรถขนนะคะ นักนี่กำลังเลี้ยง เลี้ยงไว้ในตะกร้าแล้วเปิ่นก็จะไปอบ ฮาตะเกะโกโก้ดาเกะ
うん。
คากิ
柿あるけど、もう人に渡した。
อ่า
作ってもらってる。
อืม นี่เจ้าของสวนนะคะโอ้โมโกโอกินะโทษอะไรเฮงนะ
え
โมโก โอกิทาไก่ทาไก่โตโกโร
そう、あの向こう。下から取らない。無理。
もったいないな、これなんで捨てんの。
私には無理。
あたしの無理か階段ないとあかんな。อันนี้ก็จะรอเก็บอยู่นะคะแกนเบลอบลาเลยนะเจ้าเนี่ย โอกี้โอกี้ ดูข้างล่างเนี่ยฮะมันร่วง ของบางทีมันเป็นอ่าแผลนิดๆหน่อยๆเป็นกับเอานะคะอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวไปอย่าไปเก็บเก็บไปให้ไก่ อีวาโทริทาเบมาเสีย 丸く探す難しいないよ。แกบอกให้โซ่ไอ้ก้นก้นบ่ต้องเป็นเหลี่ยมถ้า
朝取って食べたもん。
อ๋อสุกะถ้าเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะคะก้นเป็นเหลี่ยมแบบนี้มันฟาดนะต้องไปอบแต่ว่าถ้าก้นแบบมนๆปีกระซ้อหาบ่ปะถ้าก้นมนๆนี่มันจะหวานกินได้มารุกุโอชิสังสวิสกระเป็นลีแต่เหลี่ยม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 ต้องไปอันอ่าอบทางซังก่อนนะคะเนี่ยแบบเหลี่ยมๆแบบนี้ค่ะมันฝาด
あれ私朝食べましたよ。
そうあ向こうはあかんか。あそこあかん。
あ、あれいいわ、あれ。
いける。
うん、いける。
あーได้ลูกเลยได้ลูกค่ะแบบว่าก้นแบบนี้ค่ะเห็นก็ก้นมันจะมนๆแบบนี้ค่ะกินได้
えー、それで、それ四角ちゃうかな。
เอ๊ะ
あるかな。
มาดู
柔らかいで。
เออเขาได้あのเซ็งนาย
柔らかい、甘い。
เออเดี๋ยวก็บอกว่าดีหวานแบบก้นแบบนี้ค่ะกินได้เดี๋ยวพี่จะเด็ดแล้วค่ะเดี๋ยวได้หนึ่งลูกคุจิวะนี่ละเออเนี่ยลูกนี่ลูกนี่ลูกแบบนี้ค่ะนี่นี่นี่ก้นแบบนี้เออเนี่ยนะซุกล่ำครับหลวงแล้วเนี่ยนี่นี่ก้นก้นเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมแบบนี้บัดบัดใจนะคะต้องไปอบคำฟาดกำลังเลี้ยงค่ะเลี้ยงเราไปอบทางสั่งค่ะอิไปโยあの大きい皮はかゆいくないしちっちゃい皮一番かゆいな。
うん。このね、しましまになった黒と白の缶がかい。
うん、
めっちゃかゆい。
そう。
お尻刺されるで。
そうよ。
はは
お尻パンパンやから。
かゆい。
すごいかやろ。あと一回変わる。
もう帰りたんだって、ほんまに。
え、大丈夫よ。
どんどん皮増えてくる。
大丈夫よ。
美味しいからね、寄ってくる。
はは。อันนี้ก้นแบบนี้หวานโอ้ยชิ
美味しいやろ？
โอ้ยชิข้าวยุ่ยค่ะ
オッケー。
อร่อยมากหวานอ่าอุบยละอุบยลูอุบยลูแกนแบบนี้ปนบอกว่าหวานค่ะ
うん。こ、この黒い点あるからね。
อ่าอ่าถ้าไม่มีผิว
病気なんよ。
ดำๆเนี่ยอร่อยそうかそうか。
ほんで転がっていくの。
うん。今度ね、
うん。
ヒロチンとルキチンないだったらこれ取り来てもいい？これ取り上げる。
いいよ、いいよ、勝手に。勝手にどうぞ。
うちのところ。泥棒言わんでな。
あれ、あれ、あれあげるわ。
え？
これこれ。
どれどれ。これบอกกันสีเหลืองๆเห็นปะ
美味しそう。美味しそう。
อ่า
これ、ちょっとシャーベットにしよう。
อ๋อ เนี่ยชาบอันยารุมานี่ป้าป่าทาเบ
これ。
เออ
いいよいいよ、これ。
ありがとうแค่นี้หวานありがとうありがとう Thank you very much
いら、あの、いなくても取りに行け。
โอ้ わかっていました。
うん。泥棒言わないよ。
すごい。<laughs>
もうある。それ行くわ。
นี่เปิ่นจะเตรียมไปอบ อบทางซังค่ะ เนี่ย มันจะมี ที่อบของเปิ่นนะคะ เป็นศูนย์อบ ทางซัง อบความฝาดของลูกอันพับแล้วก็จะเอาขายค่ะ เนี่ยใส่เบอร์บดาเลยค่ะ เนี่ยเจ้าของสวนเจ้าของบ้านนี่ค่ะ อาริกาโต
あ、このね。
โอ้
あれ、種類違うんやけど、
โอ้
中真っ黒、真っ黒、黒っぽいやん、柿。
อ่าคุณป่วยอามเอาใหม่นะ
あれはすぐ食べれる。
อาริกาโต
取りに行ってもいいよ。
はい
あの、石垣気をつけてね。
はいありがとう
足元。落ちるから。
はい<laughs> ありがとう
<laughs> はい。
เพิ่นว่าว่าอยากกินก็มาเก็บกินเอาเด้ออีว่ะ เพิ่นบอกว่าตอนนี้มันมันจะมีอันหลายพันธุ์ค่ะ พันธุ์แบบข้างในดำข้างในเหลือง แต่พันธุ์พวกนี้บ่มีเม็ดนะคะ ไร้เม็ด หวานมาก เนี่ยตีอันตกเนี่ยตีเปิ่นบ่เอาค่ะเก็บตกเนี่ยเปรียบไปให้ไก่ ไก่ชอบกิน เนี่ยบ้านปี แล้วนี่สวน <laughs> อยู่ข้างบนนี่ค่ะเห็นไหม เนี่ย บ้านใกล้เรือนเคียงบ้านใกล้เรือนเคียงเป็นเพื่อนที่ดีมากมีอย่างก็แบ่งกันกิน เอ้ย โอเคค่ะพี่นาขอจบคลิปเพียงเต่าอี้เนาะเจ้าเนาะจะเอาลูกเนี่ยค่ะลูกภาพตีลวงตะกี้นะคะเนี่ย ตีมันลวงค่ะพี่จะไปให้ไก่ค่ะ ไก่มันชอบกิน พี่นาจบคลิปเพียงเต่าอี้เนาะเจ้าเนาะขอบคุณนักๆเนาะที่ทุกๆท่านได้มาดูคลิปพี่นาจนจบขอให้มีโชคมีลาภมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะคลิปนี้พี่นาขอจบเพียงเต่าอี้นะเจ้าหวัดดีเจ้า